ชื่อของ Avalon นะครับมาจากเกาะในตำนานของกษัตริย์อาเธอร์นะครับเป็นสถานที่ที่ได้พักผ่อนแล้วก็สงบใจนะครับซึ่งในตำนานนี้เนี่ยเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ลึกลับมากมายซึ่ง Avalon ก็ไม่ได้เพียงแค่ยึดจากตำนานอย่างเดียวแต่เราเอา Mystery แล้วก็ Thai Heritage เนี่ยมาผสมผสานกับความเป็นศิลปะวัฒนธรรมและเราร่วมมือกับทั้งศิลปินไทยและต่างประเทศในการยกระดับชิ้นงานของเราให้ออกมางดงามที่สุดแล้วก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้ามากที่สุดครับ Avalon เนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเทคนิคของ Invisible Setting เหลือแบรนด์จำนวนน้อยแล้วที่สามารถทำเทคนิคนี้ได้และต้องเป็นช่างฝีมือขั้นสูง ประกอบกับเราต้องการผสมผสานทั้งเทคนิคไทยโบราณหลาย ๆ อย่างเข้ามาร่วมกันและจากศิลปินเพื่อเพิ่มคุณค่าของชิ้นงานชิ้นนั้นให้สะท้อนถึงเอกลักษณ์และความเป็นตัวตนออกมาเพราะฉะนั้นแล้วการที่ผสมผสานให้เข้ากันอย่างลงตัวได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ Avalon นะครับเริ่มจากบริษัทมณีมงคลเจมส์แฟคทอรี่เริ่มต้นมาในวงการธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับมากกว่า 30 ปีแล้วครับเดิมเราเป็นโรงงานผู้ผลิตแบบ OEM และ ODM ครับซึ่งปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ยชิ้นงานของ Avalon เราเนี่ยได้ผสมผสานระหว่างเครื่องประดับและศิลปะเข้าด้วยกันอย่างลงตัวและชิ้นงานของเราก็ได้รับการยอมรับแล้วก็มีมูลค่าจากชิ้นงานดั้งเดิมที่เป็นงาน fine jewelry ตอนนี้ชิ้นงานได้ถูกประมูลไปในราคาที่มากกว่า 2 ล้านบาท Avalon มีความตั้งใจที่ไม่อยากทำเครื่องประดับเพียงแค่ take อย่างเดียวแต่เรายังต้องการ give สิ่งดีๆส่งต่อสิ่งดีๆกลับคืนให้กับสังคมด้วยครับซึ่งชิ้นงานที่เราได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ทำเป็นงาน Charity Auction ออกไปแล้วเราก็ส่งมอบสิ่งดีๆกลับคืนให้สู่สังคมครับ Vision ของ Avalon นะครับเราอยากจะเป็นแบรนด์เครื่องประดับไทยที่เชิดชูงานฝีมือไทยในระดับโลกและเราอยากถ่ายทอดความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นวัฒนธรรมออกไปโดยที่ยังไม่ลืมรากเหง้าของตัวเองและส่งต่อไปในรูปแบบที่มีความร่วมสมัยและตรงกับความต้องการของลูกค้าครับ ถ้าพูดถึงคอลเลกชันที่เราได้ ส่งประกวดในงาน Hero Brand Jewelry นะครับคอลเลกชันแรกเนี่ยเป็นผลงานช้างพิกุลเอราวัณที่ เราได้นำไปโชว์ในงานระดับโลกอย่างงาน Milan Design Week และผลงานชิ้นนี้เนี่ยเราได้มี sub-product ก็คือเครื่องประดับที่เกี่ยวข้องกับช้างเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยและดอกไม้ของความเป็นไทยคือดอกพิกุล อันนี้คือหนึ่งในคอลเลกชันที่เราภาคภูมิใจที่เก็บรักษาความเป็นไทยและมีความงดงามอย่างร่วมสมัยครับ อีกคอลเลกชันหนึ่งนั้นคือคอลเลกชัน Secession Bag เป็นคอลเลกชันที่เราร่วมมือกับศิลปินต่างประเทศ ศิลปินมีความเชี่ยวชาญในการวาดภาพ one line art แบบที่ไม่ยกมือ และเราได้ผสมผสานเข้ากับเทคนิคการทำเครื่องประดับไทยแบบโบราณ และทำออกมาในรูปแบบชิ้นงานที่ผสมผสานระหว่างความอ่อนช้อยงดงามได้อย่างลงตัวครับ Avalon รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการ Hero Brand Jewelry นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในแบรนด์เครื่องประดับของไทยเนี่ยที่จะเป็นแบรนด์ที่ถูกคัดเลือก แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มองแล้วว่ามีศักยภาพ Avalon ก็เลยมีความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาตัวเองต่อไป แล้วก็สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ตัวตนของเครื่องประดับไทยออกมาในรูปแบบที่ร่วมสมัยออกมาให้โลกได้เห็นนะครับ รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เข้าร่วมโครงการ Hero Brand Jewelry ครับ และ Avalon ตั้งใจที่จะนำเครื่องประดับของไทยนั้นมาพัฒนาต่อยอดออกมาเป็นงาน Art Jewelry ที่มีความงดงามและร่วมสมัย เพื่อสะท้อนออกมาให้สู่เวทีสากลครับ